พริกต้นนี้นะคะ อิงปลูกไว้ที่สวนที่นานะคะ ลูกดกลูกสวยมากค่ะ วันนี้อิงจะพาท่านผู้ชมไปปลูกพริกอยู่ที่สวนหลังบ้านนะคะ ตั้งแต่เพาะเมล็ดพริกเลยนะคะ เพาะต้นกล้าแล้วก็การดูแลใส่ปุ๋ยบำรุงค่ะ แบบง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายจ้า เดี๋ยวพาไป เพาะเมล็ดพริกอยู่ที่สวนหลังบ้านกับอาอิงนะคะ
อาอิ๋ง Youtube สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาดูแลต้นพริกนะจ้า มาเอา เทคนิคมาเอาความรู้จากเล็กๆน้อยๆจากอาอิงเนาะจ้า เพื่อมีประโยชน์อยู่บ้างเนาะจ้า การปลูกพริกดูแลพริกจ้า เฮ็ดจั่งใดบักพริกค่อยสิต้นใหญ่ต้นงามออก หมากออกดอกออกผล หลายๆแล้วก็มีอยู่มีกินตลอดปีเนาะจ้า อย่างเช่นต้นนี้จ้าพริกของอาอิงนี่ก็ได้ตัด แต่งกิ่งไปเรื่อยๆจ้า
ค่ะ วันนี้อิงก็จะ หว่านเมล็ดพริกแบบ ง่ายๆสไตล์ของอาอิงเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูกขนุนนะคะ ขนุนยังต้นเล็กอยู่ค่ะ ก็เลยไหนๆเราก็จะรดน้ำต้นขนุนแล้วนะคะ แล้วก็จะหว่านเมล็ดพริกไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้รดน้ำไปพร้อมๆกันค่ะ ก็จะมีการพรวนดินนิดๆนะคะ พอดีวันนี้ก็ มารดน้ำพรวนดินให้ต้นขนุนนะคะ ก็จะมีขุดๆพรวนหน้าดินนิดนึงนะคะ แล้วก็จะหว่านลงไปนะคะ แกะเลย แกะเมล็ดพริกเลยนะคะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยพริก พริกหนึ่งเม็ดก็สามารถเพาะได้หลาย ต้นเหมือนกันค่ะ เป็นพริกแห้งนะคะ พริกขี้หนูแห้ง มันจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ เราก็จะหว่านลงไปเลยนะคะ วันนี้แบบเอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ปลูกง่ายก็ติดง่ายนะคะ ติดไวเกิดไวค่ะ บางท่านไม่มีอย่างอยู่ในเมืองนะคะ ไม่มีดิน ในแปลงก็ หว่านลงในกระถางก็ได้นะคะ ในถุงเพาะชำหรือกระถางก็ได้ แต่วันนี้หญิงก็สไตล์บ้านๆนะคะ ก็เลยหว่านอย่างนี้เลย แล้วก็จะเกลี่ยเกลี่ยกบๆนิดนึงนะคะ นี่ทำแบบนี้เลยนะคะ ทำแบบง่ายๆ มาเทเลยเขาก็เกิดนะคะ ถ้าดินเขาชุ่ม อันนี้นะคะจะพาดู อันนี้คือคือส่วนที่ หญิงได้หว่านเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พอดีเลยนะคะ หญิงก็จะเอาไปขยายใส่ถุงเพาะชำเลยนะคะ ก็จะรดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำก่อนนะคะ นี่ อันนี้เกิดดีมาก ก็จะถอนเลยนะคะ
มันก็เลยเกิดเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าเรา หว่านแบบง่ายๆนี่อันนี้จะถอนเลยนะคะถอนเลย อันนี้ก็พอดีเลยจะเอาไปใส่ในถุง เพาะชำไปเลยนะคะ เยอะมากนะคะเห็นไหม ได้เยอะแล้วนะคะเห็นไหม แล้วไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะอิงก็หว่านเหมือนกันอันนี้ก็ต้นพริกเหมือนกันค่ะ ตรงไหนที่มันจะได้ประหยัดด้วยเวลาเรารดน้ำพวกไอ้ไอ้นี่จะเป็นผักชีฝรั่ง อันนี้ก็คะน้าเคลเราก็หว่านไปเลยพริกเขาก็เกิดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้อิงเอาไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเอาใหม่เนาะ ค่ะทีนี้เราได้ต้นพริกแล้วนะคะต้นกล้าของพริกแล้วค่ะอันนี้อิงก็จะใส่ถุงเพาะชำไว้ก่อนนะคะเพราะว่า จะเอาไปปลูก เยอะเหมือนกันค่ะอันนี้ก็เอามาลงครั้งหนึ่งแล้วนะคะ รดน้ำก่อนนะคะ นี่ก็มาขยายต้นกล้าของพริกนะคะ อันนี้เราจะเอาดินธรรมดานะคะดินที่แปลงนาค่ะ ฮะ เอาโลด เอาเลยไม่เป็นไรเยอะมากมะเขือเทศ เอาไรก็นั่นก็เอาโลด จักน้อยก็เอาโลดเพราะว่ามันหลายอยู่ เอ่อ ชอบพริกสายพันธุ์ไหนก็หว่านลงไปเลยนะคะ เยอะ แยะ กดลงนิดนึงนะคะกดลงบ้าง เพราะว่า อย่างสมมุติว่าเราเอามาใส่ถุงเพาะชำนะคะพริกเขาจะชอบดินแน่นแต่ก็ไม่ได้แน่นมากนะคะ ดินแบบร่วนซุยดินหลวมมากก็ไม่ดีนะคะบางทีเราไปซื้อดินที่เป็นดินเพาะชำก็ดูหน่อยนะคะ ดินบางบางบางที่มันก็ไม่สวย อันนี้ ค่ะตรงตรงนี้ติดแล้วค่ะที่หญิงเอามาครั้งก่อนนะคะ เอามาใส่ถุงเพาะชำไว้ติดแล้วค่ะนะคะ ติดแล้วค่ะทีนี้หญิงก็ได้เตรียมหลุมปลูกไว้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะปลูกประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะคะ เนี่ย เราก็ทำพรวนดิน พอประมาณนะคะ สักประมาณสามสิบ สามสิบเซนเนาะประมาณนี้แหละค่ะ จะขุดขุด เนี่ย เตรียมหลุมปลูกจะปลูกพริก ค่ะตรงนี้อีกที่หนึ่งประมาณสามหลุมนะคะ ก็จะ ทีนี้ก็ไอ้หญิงก็จะผสมมูลขี้ไก่บ้างนะคะ เพราะว่าไม่มีขี้วัวนะคะ ขี้วัวก็ได้นะคะ ขี้ไก่ขี้หมูก็ได้ค่ะ พอประมาณนะคะ เดี๋ยวเค็มมาก ค่ะ เอาแฉะๆอย่างนี้เลยนะคะ มันจะได้ติดง่ายค่ะ วิธีการปลูกพริกของเองนะคะ เอาแบบแฉะๆเลย ต้นพริกก็เอาปลูก ต้นกล้าเยอะก็เอาสองต้น สองต้นเลย อืม อืม เอาอย่างนี้เลย เดี๋ยวต้นเล็ก เอาต้นเล็กมาผสม เอาห่างๆกันนิดนึง เราจะปลูกเผื่อไว้เป็นสองต้น เดี๋ยวเด็ดยอดนิดนึงนะคะ วันนี้หญิงจะปลูกพริกด้วยการเด็ดยอดนะคะ เด็ดยอดออก ค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ ถ้าเรารดน้ำแฉะๆอย่างนี้ เราก็เวลาเราปลูกพริกเสร็จแล้ว เราก็ไม่ต้องรดน้ำตามก็ได้นะคะ เอาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เพราะว่าอิงปลูกวิธีการปลูกพริกของอิงอิงก็จะรดน้ำแฉะๆเลยนะคะ ก่อนปลูกพริกค่ะ แล้วหลังปลูกพริกแล้วก็จะไม่รดอีกนะคะ ก็ ค่ะ เดี๋ยวก็ค่อยมาติดตามนะคะว่าพริกของอิงตรงนี้ จะเจริญเติบโตดีหรือเปล่านะคะ การปลูกพริกแบบง่ายๆตรงนี้นะคะพริกของอิงก็ปลูกได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
ค่ะตรงนี้
ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ ก็คงจะอยู่ที่กับดินเนาะดินที่ตรงไหนที่มี ดินที่ดีและธาตุสารอาหารเยอะพริกก็จะโตหน่อย ตรงไหนที่มีปุ๋ยน้อย ดินไม่มีแร่ธาตุสารอาหารก็จะต้นเล็กนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็มาทำการ เอาปุ๋ย จะเอาปุ๋ยของปลานิลทองเป็นอินทรีย์ผสมเคมีนะคะ แล้วก็จะเอาปุ๋ยหมักมูลขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่กับขี้วัว แล้วก็น้ำหมักนะคะ ที่หญิงเอาใส่ ได้สองวันแล้วค่ะ แล้วก็เอาเอาฟางข้าวนะคะ มาปกคลุม แล้วก็เอา
ค่ะ ทีนี้เรา ในส่วนที่ พริกต้นใหญ่นะคะ เราก็จะเอาน้ำหมักไปรดนะคะ อันนี้เป็นน้ำหมัก ขี้ปลา เอาไว้ก่อน ค่ะ อันนี้เราก็จะเอาหมัก อันนี้จะเป็นน้ำหมักปลา จะมี แคลเซียมสูง โปรตีน จากปลานะคะ โปรตีนต่างๆเลยได้จากปลา ก็จะปลาทะเลค่ะ เราก็จะ เอาตักตรงนี้ไปผสมน้ำ เราก็จะลด พริกต้นโตนะคะ ก็ประมาณ ประมาณรู้สึกว่าจะมาประมาณลิตรครึ่งค่ะ ลิตรครึ่งนะคะ เพราะว่าพืชต้นโต ทีนี้เราก็จะมาผสมน้ำนะคะ ค่ะในส่วนนี้ก็พริกดกมากนะคะ ก็จะลด เพราะเดี๋ยวเรา ลด ลดด้วยน้ำหมักแบบนี้แล้วก็อิงก็จะเอาน้ำมาลดตามอีกนะคะ ในสูตรของไอหญิงนะคะ คือจะไม่ลด แล้วเลยนะคะ จะเอา น้ำ มาลดตามอีกทีนึงนะคะ เนี่ยมันก็จะดกมากเนี่ยกำลังลูกสวยเลยนะคะ อืม ต้นนี้นะคะก็กำลังเป็นลูกสวยนะคะ เห็นไหม ลูกโตมากลูกใหญ่มากแล้วก็ใบเขียวใบงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหม นี่เขียว แล้วก็จะลด ไปเลยนะคะ แล้วก็จะรดน้ำตาม อีกที ค่ะอันนี้เราก็จะปลูกพริกในกล่องโฟมนะคะ
รดน้ำตาม ค่ะนี่ก็จะเป็นต้นพริกหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะเทลงไป ตามโคนต้นเลยนะคะ อันนี้การใช้น้ำหมักนะคะ นี่ ก็ลูกดก ค่ะ นี่อันนี้คือเราทำน้ำหมักนะคะแล้วก็ รดอันนี้ก็คือเป็นพริกที่ เราตัดแต่งกิ่งนะคะ เพราะว่าพริก เป็นปีที่สองแล้วค่ะ แตกยอดใหม่นะคะเนี่ย ก็ยังเป็นลูก ให้ได้กินอยู่นะคะ ไม่ใช่พริกปลูกใหม่นะคะพริกได้ปีร่วมปีที่สองแล้วค่ะ นี่ตัดแต่งกิ่งใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะนี่ กลุ่มนี้เป็นพริกตัดแต่งกิ่งใหม่หมดเลยค่ะ ก็จะลดลงไปเลยนะคะ นี่ การใช้น้ำหมักนะคะ แล้วก็จะลดน้ำตาม นี่ ตรงนี้เหมือนกันนะเห็นไหมค่ะ เราก็ลดไปเลยค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ อิงก็จะลดด้วยสายยางนะคะจะเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะว่าอิงใช้ได ไดรดค่ะเปิดไดนะคะเสียงไดค่ะ ในการปลูกพริกเราใช้น้ำหมักมันก็สามารถ บางทีเราก็ผสมน้ำมาฉีดพ่นนะคะ บำรุงบำรุงทางใบนะคะก็จะทำให้ใบสวยแล้วก็ พริกลูกสวยนะคะเวลาเราเอาน้ำหมักหรือเราใส่ปุ๋ย ปุ๋ยมูลสัตว์ต่างๆมาใส่ในดินนะคะก็จะทำให้ต้นของเขาแข็งแรงนะคะในการดูแลพริกค่ะ ค่ะโอ้ย ต้นสูงมากๆเลยค่ะต้นใหญ่ถ้าเราบำรุงดินเขาก็จะต้นสูงต้นใหญ่ค่ะก็สามารถทำเก็บผลผลิตได้นานมากๆเลยปีสองปีตัดแต่งกิ่งก็จะโตเรื่อยๆนะคะ ในการดูแลพริกค่ะของอาอิงนะคะ อาอิงก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคลิปนี้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อิงด้วยจ้า สวัสดีค่ะ